พอดีว่าอ่าอย่างที่หมอโพสต์นะคะวันนี้ก็หมอดูแลเคสเนี่ยทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเนาะก็ยังก็คือเพิ่งมาได้ข้อสรุปเมื่อตอนช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะคะช่วงสี่โมงเย็นว่าโอเคเราคงต้องยุติการตั้งครรภ์กันแล้วแหละนะคะ เพราะว่าจริงๆแผนของหมอเนี่ยก็คือแผนว่าจะยุติการตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะแต่ด้วยหลายๆอย่างที่ต้องเตรียมคุณแม่ให้พร้อมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ผลเลือดต่างๆก็คือยังยังไม่ออกนะคะเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยเนาะมันก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้พอสมควรนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ เอ็น ไอ ซี ยู นะคะที่จะรองรับน้องอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นที่ เอกชนเนี่ยมันก็จะไม่ได้เต็มที่เท่านะคะ คือคุณแม่เนี่ยอายุประมาณสาม สามสิบกว่าเนาะไม่ถึงสามสิบห้านะคะแล้วก็ครรภ์เนี้ยนะเป็นครรภ์ที่เก้าแล้วนะคะ หกครรภ์แรกเนี่ยหกครั้งแรกเนี่ย แท้งนะคะท้องแล้วก็แท้งติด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 กันเนี่ยหกเดือนท้องครั้งหนึ่งหกเดือนท้องครั้งหนึ่ง ทุกครั้งก็คือเสียลูกหมดนะคะแล้วก็ต้องขูดมดลูกทุกครั้งเลยแล้วก็ เมื่อท้องครั้งที่เจ็ดเนี่ยลูกอยู่ได้ถึงสามสิบเก้าสัปดาห์เกือบจะครบกำหนดคลอดแล้วอยู่ๆน้องเสียชีวิตในครรภ์ นะคะแล้วก็ พอคลอดออกมาเนี่ยน้องหนักสี่โลเก้านะคะแล้วก็ช่วงที่คลอดเนี่ยมีติดไหลด้วยนะคะ พอครรภ์ที่แปดนะคะน้องอยู่ได้ถึงอายุครรภ์สามสิบกว่าสัปดาห์หรือหรือยี่สิบสัปดาห์ปลายๆกับสามสิบนะคะแล้วก็ น้องอ่ะเสียชีวิตในครรภ์เหมือนกันนะคะแล้วครั้งนี้มีรกค้างด้วยนะคะก็คือต้องล้วงรกออกมา เนาะ แค่จากประวัติเนาะท้องนี้เป็นท้องครั้งที่เก้านะคะแค่จากประวัติเนี่ย มันก็บอกว่าอะไรบ้างเนาะก็คือหนึ่ง คนไข้อยากมีลูกมากนะคะถึงได้พยายามมีเนาะมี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 สองคือคนไข้เนี่ยไม่รู้เลยว่าคนตัวเองอะ ต้องหาความเสี่ยงเนาะว่าทำไมมันถึงแท้งติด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 กัน แบบเนี้ยเนาะ เนาะสามคือ คนไข้ยังยังไม่รู้เลยว่าการที่ เป็นแบบเนี้ยเราควรจะต้องฝากครรภ์หรือดูแลตัวเองต่อไปอย่างไรซึ่งซึ่งหมอได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เนาะก็คือก็เป็นตามที่ที่หมอคาดก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่ทราบเนาะว่าการดูแลครรภ์เสี่ยงเนี่ยมันต้องดูแลโดยหมอด้านไหนแล้วก็โรงพยาบาลที่ไหนถึงจะมีบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ทุกคนนะคะก็ควรจะ ต้อง เขาเรียกว่าสืบสวนข้อมูลนิดนึงนะคะสมมติว่าเราตั้งครรภ์เนี่ยแล้วเรารู้แหละว่าเรามีความเสี่ยงเนาะครรภ์เสี่ยงมีอะไรบ้างก็คือที่หมอเคยโพสต์ไปต่างๆนั่นเองนะคะก็คือคนไข้ที่แท้งในหลายครั้งโดยเฉพาะสามครั้งขึ้นไปเคยคลอดก่อนกำหนดนะคะ เนาะโดยเฉพาะคลอดตอนไตรมาสที่สองอย่างเงี้ยมีเด็กเสียชีวิตในครรภ์อายุเกินสามสิบห้าขึ้นไปมีโรคประจำตัวต่างๆนะคะมียาประจำอย่างเงี้ยโดยเฉพาะกลุ่มที่มียาประจำเนาะ นะครรภ์แฝดอย่างเงี้ยนะคะอืมพวกเนี้ยคือโรคโรคที่แบบ มันเอ่อเป็นความเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มโรคเหล่านี้ ต้องดูแลแล้วก็ฝากครรภ์โดยหมอครรภ์เสี่ยงก็คือหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์หรือหมอ MFM เนาะเพื่ออะไรก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้หนึ่งป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในครรภ์นี้ไม่ให้เกิดซ้ำสองคือสืบค้นนะคะหาว่ามันเกิดจากอะไรและเรารีบรักษานะคะก่อนที่รอยโรคมันจะเยอะขึ้นนะคะจนทำให้มีปัญหากับพ่อหรือแม่หรือสามคือร่วมตัดสินใจว่าท้องเนี้ยปลอดภัยที่จะท้องไปจนคลอดไหม นะคะก็คือบางรายเนี่ยมันท้องไม่ได้เลยนะคะก็คือต้องไปดูแลโรคให้ดีก่อนแล้วค่อยท้องอย่างเงี้ยนะคะ สี่ก็คือว่า เพื่อที่จะประเมินนะคะว่าจะต้องให้น้องคลอดได้เมื่อไหร่ นะคะก็คือดู timing ของการคลอดที่เหมาะสมด้วยนะคะเพื่อให้ พยากรณ์โรคหรือว่า outcome ของน้องอ่ะก็คือตัวโรคแล้วก็ตัวแม่ทั้งตัวแม่ตัวน้องเนี่ยคือออกมาแบบดีที่สุดในแบบที่เด็กคนหนึ่งที่เขาอยู่ภายใต้สภาวะแวดล้อมเนี่ยคือ ออกมาได้เนาะเพราะฉะนั้นหมอถึงบอกว่าอายุครรภ์ที่เหมาะสมที่ที่จะคลอดอ่ะมันไม่เท่ากันในทุกคนนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีแพลตฟอร์มเดียวกันทุกคนจะมีโรคประจำตัวมีอายุที่เยอะมีสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนานาที่มันแตกต่างกันนะคะอาจบางคนอ่ะอาจจะมีโรคเกาะต่ำบางคนอาจจะมีปัญหาโรคเสื่อมเร็วบางคนมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้ต้องประเมินแบบ real time ก็คือประเมินเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ฝากครรภ์ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆดูนะคะเป็น tailor made ไปเรื่อยๆจน เราพิจารณาว่าโอเคสมควรให้ออกได้แล้วอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือตั้งแต่หมอมาทำงานจบมาทำงานเนาะปัญหาที่หมอเจออันดับแรกเลยคือคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงๆในจังหวัดเนี้ยคือหมอไม่รู้ว่าเป็นที่อื่นหรือเปล่าแต่ว่าจังหวัดเนี้ยด้วยความที่อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาที่ว่าทำงานหนักทำงานเช้าเย็นเช้าเย็นไม่ได้หยุดหย่อนอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะนิยมไปฝากที่คลินิกนะคะอย่างคนไข้รายเนี้ยก็ไปฝากที่คลินิกดัง ในสมุทรสาครคลินิกนึงอันนี้ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในในในหมอที่เขาดูเนี่ยถ้าเขามีความตระหนักอ่ะเขาก็จะต้องส่งต่อคนไข้มาเจอหมอที่มีศักยภาพหรือว่าโรงพยาบาลที่มีศักยภาพซึ่งซึ่งในคนไข้รายนี้ ก็เหมือนจะได้รับคำแนะนำให้ ให้ไปทำเอ็กโคเนาะในช่วงไตรมาสที่สองอะไรเงี้ยค่ะที่ที่กับหมอ MFM อยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนย้ายมาฝากนะคะกับคุณหมอก็คือเหมือนแค่ไปอัลตราซาวด์เฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไข้จะขาดไปก็คือคนไข้แค่ซาวคัดกรองแค่ครั้งเดียว แค่นั้นเองก็คือก็คือแค่รู้ว่าน้องไม่ไม่มีอะไรไม่ปกติดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ติดตามต่อเลยกับหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกก็คือ หายไปเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยหนึ่งคือไม่ได้ประเมินแล้วว่าน้ำหนักตัวน้องขึ้นตามเกณฑ์ดีไหมมีภาวะรกเสื่อมรกโตช้าในครรภ์หรือเปล่าหรือว่าคนไข้ผ่านการขูดมดลูกมาอย่างโชคโชนแบบเนี้ย แล้วเคยมีรกค้างด้วยเนี่ยในท้องเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องรกเกาะติดแน่นไหมหรือมีปัญหาเอ่อเรื่องรกหรือเปล่าก็คืออาจจะเสี่ยงว่ารกกินทะลุมดลูกอะไรก็แล้วแต่ซึ่งบางทีเนี่ยมันมาเจอตอนช่วงท้ายๆได้นะคะ ก็เคสเนี้ยก็เลย ลอดตรง step เนี่ยไปนะคะแล้วโชคไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือคนไข้เนี่ย ดันมามีภาวะแทรกซ้อนนะคะ ตอนอายุครรภ์ที่มันยังก่อนกำหนดเนาะซึ่ง ตรงเนี้ย มันเป็นปัญหาในสังคมไทยมาก <laughs> ก็คือมันจะหาที่ส่งต่อยากนะคะอันนี้คนไข้ที่เคยผ่านการคลอดก่อนกำหนดจะรู้ดีนะคะว่าการหาโรงพยาบาลที่จะรับคลอดมันค่อนข้างยากมากนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นเอกชนชั้นนำใหญ่ๆที่รับได้เนี่ยคนไข้ก็ต้องสูญเสียเงินเนี่ยบางรายเนี่ยเป็นหลักล้านนะคะเพราะว่าการอยู่ ไอ ซี ยู เด็กเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะแล้วราคาค่อนข้างเยอะจริงๆ นะคะซึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะแล้วก็ หมอที่จะรับ ที่เป็นคุณหมอเด็กเนี่ยท่านก็เอ่อ ก็คือเคสแบบเนี้ยก็คือค่อนข้างที่จะรับยากอยู่แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างท้าทายนะคะในการดูแลแล้วก็เอ่อบางทีเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงกับว่าน้องอาจจะเสียชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง เอ่อในกรณีเคสเนี้ย หมอเองก็คือดิวหลายหลายที่มากนะคะแล้วก็แล้วก็รวมถึงที่ที่ที่ปรึกษาหมอมาด้วยเนาะก็ ไม่มีที่ไหนเลยนะคะแล้วก็อ๋อ คือด้วยความด้วยความที่ว่าเราก็ ก็ต้องบอกเลยว่า อันเนี้ยไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้ใช้สติอะไรเท่าไหร่ก็คือใช้ใจล้วนๆเลยก็คือ บอกคนไข้ว่าอืม ก็งั้นก็ต้องมาโรงพยาบาลรัฐที่หมออยู่อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่า มันไม่มีที่ไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันเสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะคะเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันก็ค่อนข้างไกลเนาะแต่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ใช้รถ ambulance มาส่งให้ตามภาพนะหมอก็ขับตามมาเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมห้องคลอดนะคะโรงพยาบาลกระทุ่มแบนขอบคุณห้องผ่าตัดโรงพยาบาลกระทุ่มแบนขอบคุณทีมคุณหมอเด็กขอบคุณวอร์ดหลังคลอดและทุกๆที่นะคะที่ช่วยรับเคสนี้นะอย่างเต็มใจนะคะโดยการประสานงาน <laughs> โดยตรงของหมอเองซึ่ง ซึ่งต้องยอมรับว่ามันมันซิกแซกมันผิดกฎน่ะนะคะคือแต่เราแบบไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆแล้วก็ถ้ามันช้ากว่านี้คือมันอาจจะแย่ลงไปอีกแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะอาจจะเราอาจจะไม่ไม่ได้ทั้งเด็กแล้วก็แล้วก็แม่ก็อาจจะสะบักสะบอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเคสนี้หมอก็ภาวนาอย่างเดียวว่าขอให้ไม่ต้องถึงขั้นตัดมดลูกนะคะขอให้คนไข้เนี่ยเขาได้มีโอกาสท้องอีกครั้งนึงแล้วก็เป็นท้องที่ ได้ฝากได้ดูแลอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็มีเอาท์คัมหรือมีพยากรณ์โรคที่ดีกว่าท้องนี้แล้วก็ขอให้ท้องนี้เนี่ยน้องก็แข็งแรงนะคะแค่นั้นเองหมอขอแค่นี้นะคะแล้วก็ อยากให้ลูกเพจร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ร่วมให้กำลังใจคนไข้ของหมอด้วยนะคะ หมอไม่รู้ว่าเขาฟังอยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่าก็อยากให้เขารู้ว่าโอเคเรื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นวิทยาทานนะคะให้คนอีกหลายๆคนนะคะได้ตระหนักว่าการท้องที่แท้งหลายๆครั้งหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างอันตรายนะคะซึ่งซึ่งคุณพ่อเองก็บอกว่าก็ก็คือคุณพ่อก็เพิ่งทราบนี่แหละค่ะว่าโอเคเรามีหมอด้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ คุณพ่อก็ ค่อนข้างเครียดเหมือนกันพอที่หมอคุยเนาะว่าเออมันจะมีปัญหาแบบนี้แล้วก็หมอก็ขอบคุณหลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะโรงพยาบาลวิภารามสมุทรสาครเองเนี่ยก็ ประสานช่วยส่งต่อคนไข้นะคะแล้วก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตามสิทธิประกันสังคมอย่างดีด้วยนะคะก็ต้องต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายที่เราร่วมมือกันสร้างกุศลเนาะแล้วก็หมอขอแบ่งบุญนะคะให้ลูกเพจทุกคนเลยนะคะบุญที่ทำในวันนี้นะคะก็ให้ เป็นบุญนะคะสำหรับปีใหม่นะคะสำหรับเพจเรานะคะให้แบบว่าทุกคนปลอดภัยนะคะได้เจอหมอที่ดีๆนะคะแล้วก็แคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีทั้งหมดก็คือทุกคนที่ตั้งครรภ์ก็ขอให้น้องปลอดภัยทุกคนนะคะ <laughs> ดราม่าดราม่า พูดไปก็จะเครียดไปนะคะดราม่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอยังไม่เคยมีลูกด้วยนะคะแล้วก็คิดในใจว่าถ้าถ้าเป็นเราแล้วแบบเราเองก็อยากมีใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นเราแล้วแบบ คือถ้าเราเราผ่านอะไรมาขนาดเนี้ย มันคงจะใจมันคงจะบอบช้ำไม่รู้จะยังไงแล้วอะเนาะถ้าเกิดท้องนี้ยังไม่ได้ลูกอีกอะหมอก็เลยคิดแค่นี้เลยว่า ถ้าเป็นหมอเองอะคือแค่ครั้งเดียวหมอยังรู้สึกไม่ไหวเลยแต่คนนี้เขาผ่านมาถึงถึงแปดครั้งอะโดยที่แบบ สองครั้งเนี่ยเขาเขาเกือบจะได้ลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแบบมันค่อนข้าง เฮิร์ตมากเลยในความรู้สึกนะคะแล้วก็ ก็เลยเต็มที่นะคะก็คือแบบ ถึงไม่ได้อะไรจากการทำครั้งนี้นะคะแต่ว่า หมอคิดว่าหมอได้ความสุขใจที่ที่ได้ทำนะคะแล้วก็ได้เอ่อ เขาเรียกว่าได้ทำให้คนตระหนักมากขึ้นนะคะถึงการดูแลตัวเองเนาะ ทีนี้เล่าต่อเล่าต่อก็คือว่า คุณแม่เนี่ยเขา มาด้วยอะไรก็คืออันนี้ก็น่าสนใจนะคะก็คือมาด้วยอ้วกเยอะซึ่งยังไงคะคุณแม่เขาอายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์สองวันแล้วนะคะ ไม่ควรจะอ้วกแล้วคนไข้เข้าใจไหมคือคืออย่างมากเนี่ยควรจะแค่กรดไหลย้อนอ่ากรดไหลย้อนคุณแม่หลายๆคนที่อายุครรภ์ช่วงนี้จะรู้ก็คืออาจจะแค่ผะอืดผะอมกินได้แบบแสบร้อนหน้าอกมีเลอเปรี้ยวแน่นท้องหลังทานทานไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้นะคะอันนั้นคือกรดไหลย้อนเนาะอ่าแต่คนนี้ไม่เหมือนกันนะคนนี้คืออ้วกอย่างเดียวเลยกินอะไรก็อ้วกแล้วก็อ้วกจนออกมาเป็นน้ำดีนะคะอ้วกเยอะมากคือ คนไข้อ่ะหมอเห็นก็คือคนไข้แบบโทรมมากนะคะก็คือเหมือนกับทานอะไรไม่ได้เลยแล้วก็อ้วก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 แล้วก็เหมือนเสียน้ำเยอะนะคะ สภาพคือทรุดโทรมอ่ะคือคือดูเหนื่อยมากหายใจก็เร็วนะคะ ก็ต้องมาเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องให้สารน้ำให้อ่าก็คือฟื้นคนไข้ก่อนนะคะแล้วก็ฟื้นน้องด้วยนะคะแล้วก็หมอก็ประเมินน้องนะคะประเมินผลเลือดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือด้วยด้วยอาการที่มาเนี่ยแล้วก็อายุครรภ์แล้วก็ จากประสบการณ์หมอเนี่ยสิ่งแรกที่หมอนึกถึงก็คือภาวะ acute fatty liver in pregnancy เนาะซึ่งโรคนี้มันคืออะไรก็คือโรคที่มันค่อนข้างเกิดน้อยมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอันตรายกว่าครรภ์เป็นพิษอีกนะคะเพราะว่ามันเกิดจากการที่ตับเนี่ยมัน ขาดประสิทธิภาพในการทำงานไปนะคะเกิดจากการมีสารพิษตัวหนึ่งก็คือเป็นการสันดาปของไขมันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราอย่าไปฟังอันนั้นเลยมันยากเกินไปนะคะเอาเป็นว่าภาวะเนี้ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะตับเขาจะไม่ทำงานนะคะพอตับไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ใช่ว่าชัตดาวน์ไปเลยนะคะเขาจะค่อยๆลดการทำงานลง นะคะแล้วก็ พอตับเริ่มวายเนี่ยไตจะวาย พอไตวายปุ๊บทุกอย่างนะคะสารพิษจะคั่งคนไข้ก็อาจจะเบลอได้อาจจะชักอาจจะซึมแล้วก็พอสารพิษคั่งปุ๊บน้องก็จะเสียชีวิตนะคะ แล้วถ้าไปถึงจุดนั้นนะคะจะเกิดภาวะหนึ่งก็คือภาวะ ดี ไอ ซี ก็คือภาวะที่ เลือดนะคะมันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะแล้วก็อุดตันเส้นเลือดเล็กๆนะคะทำให้เกล็ดเลือดต่ำด้วยเสียเลือด ง่ายเลือดออกแล้วหยุดยากเนี่ยนะคะถ้าไปถึงขั้นนั้นโดยถ้าเราไม่รีบวินิจฉัยให้เร็วนะคะแล้วปล่อยให้คนไข้ไปถึงขั้นนั้นอันนั้นคือฝันร้ายฝันร้ายมากนะคะนี่พูดแล้วยังขนลุกถ้าเป็นถึงขั้นนั้นหมอก็เอาไม่อยู่นะคะหมอพูดเลย หมอไม่สามารถดูแลคนไข้ที่ด้วยตัวคนเดียวเนาะด้วยตัวคนเดียวแล้วแล้วเป็นคนไข้ระดับนี้ได้ก็คงต้องส่งต่อเหมือนกันซึ่งถ้าถึงขั้นนั้นคนไข้ไม่น่าจะได้ลูกแล้วนะคะ แต่คนไข้อะโชคดีตรงที่ว่า เรารีบวินิจฉัยนะคะรีบนึกถึงภาวะนี้ด้วยนะคะถึงจะไม่ใช่ก็ตามนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นภาวะอีกภาวะหนึ่งก็คือภาวะเฮลนะคะอันนั้นก็ก็เป็นอะไรที่ก็ควรจะยุติการตั้งครรภ์เหมือนกันเพราะว่าอายุครรภ์มันสามสิบหกสัปดาห์แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะมันก็อันตรายทั้งคู่เลยนะคะเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นะคะโรคจะแย่ลงเรื่อยๆพอโรคแย่ลงปุ๊บ น้องจะแย่ทันทีแล้วทุกอย่างพอมันแย่แล้วเนี่ยมันมันไปต่อเรื่อยๆเหมือนเหมือนโดมิโนอะค่ะเป็นขั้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 นแล้วก็แย่แย่แย่สุดท้ายคือกู่ไม่กลับนะคะแต่ถ้าเราอะตัดตัดต่อเอ่อเขาเรียกว่าตัดต้นตอตั้งแต่แรกนะคะตัดไฟตั้งแต่ต้นต้นลมตั้งแต่แรกเนี่ยคือเรายุติการตั้งครรภ์ก่อนนะคะแม่โดยรอยโรคของแม่ค่ะพอยุติการตั้งครรภ์แล้วโรคนี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือพอยุติการตั้งครรภ์ปุ๊บแม่จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเรื่องแปลกของของโรคในคนท้องนะคะบางโรคก็คือถ้าเรายุติการตั้งครรภ์ในเวลาที่เหมาะสมนะคะตอนที่แม่ยังไม่แย่มากเนี่ยโรคจะค่อยๆดีขึ้นหลังยุติการตั้งครรภ์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาเอาใจช่วยคนไข้คนนี้กันนะคะว่าอย่าให้มีรกติดแน่นนะคะ อย่าให้มีมดลูก ไม่หดรัดตัวน้องมดลูกย้วยนะคะ แล้วก็ให้น้องปลอดภัยนะคะให้เก็บมดลูกไว้ได้เนาะ หมอก็เป็นแบบสายมูนะคะเดี๋ยวต้องสวดมนต์บทใหญ่เหมือนกันนะคะคือถึงเราจะมาถึงจุดนี้เนี่ย หมอก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งนะคะก็คือคิดแค่ว่าเราทำให้เต็มร้อยนะคะความสามารถเรามีเท่าไหร่เราก็ใส่เต็มที่แต่ว่าเราไม่เคยคิดว่าเราเก่งเพราะว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้าเสมอนะคะเราต้องเรียนรู้จากคนไข้ในทุกๆวันแล้วก็คนไข้ของหมอเองเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ก็คือเหมือนเป็นอาจารย์ของหมอเหมือนกันนะคะแล้วก็การที่คนไข้อนุญาตให้ให้หมอเอาเรื่องมาแชร์เนี่ยมันก็ เป็นกุศลอย่างนึงนะคะหมอก็หวังว่า กุศลเนี้ยจะช่วยคุ้มครองนะคะน้องแล้วก็คุณแม่ให้ปลอดภัยดีนะคะอืม วันนี้เราก็ มาลุ้นกันเนาะเดี๋ยวหมอเรียบร้อยแล้วหมอก็จะมาโปรเกรสให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หมอด้วยเนาะ คือเนี่ยอันเนี้ยคือไลฟ์นี่คือมามาไลฟ์เพื่อระบายความเครียด <laughs> นะคะระบายความเครียดก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่เราว่าเออหมอเต็มที่นะแต่ถ้าผลที่ได้มันออกมาไม่เป็นไปตามหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็ต้องเข้าใจกันอย่างนี้นะคะ